สวัสดีค่ะ มาพบกับเล็กและทีมงานของบริษัทสยามเทคยูไนเต็ดของเราเช่นเคยนะคะ จากที่เล็กสัญญาไว้ว่าไซต์งานที่ถนนรามอินทราติดกับสนามฟุตบอลอัลไพน์คลับเนี่ยจะยกหลังคาเล็กจะพาเพื่อนๆหรือผู้ชมทุกท่านมาชมขั้นตอนการยกหลังคา อาคารสนามกีฬาในร่มหลังที่ 2 ที่ไซต์งานแห่งนี้นะคะ ถึงเวลาที่ ทีมงานของเราเนี่ยเตรียมยกหลังคาไร้โครงสร้าง ซึ่งตอนนี้เรายกหลังคาไปแล้วบางส่วนดูภาพบรรยากาศด้านหลัง ตอนนี้ทีมงานของเรากำลังทำการยกหลังคาไร้โครงสร้างอยู่ด้านหลังเลยค่ะ
กว้างเท่าไหร่
อาคารสนามกีฬาในร่มอาคารที่ 2 แห่งนี้นะคะ ขนาดกว้าง 36.20 เมตร อาคารยาว 36.20 เมตร เช่นเดียวกันนะคะ ดูจากภาพโดยรวมด้านหลังนี้นะคะ ทางทีมงานของเราเนี่ยได้ยกติดตั้งหลังคาไปแล้วประมาณ 50% ซึ่งเล็กได้คุยกับทีมงานและผู้คุมงานของที่นี่นะคะ แจ้งว่า เราจะติดตั้งหลังคาวันนี้และก็หยุดประกอบในส่วนของตัวลอนหลังคาในวันพรุ่งนี้ และจะยกติดตั้งแล้วเสร็จในวันอาทิตย์นี้ค่ะ ในส่วนของอาคารสนามกีฬาในร่ม ที่ไซต์งานแห่งนี้นะคะ หลังจากเราติดตั้งหลังคาไร้โครงสร้างแล้วเสร็จเนี่ยจะเหลือในส่วนของผนังไซดิ้งด้านหน้าด้านหลังและผนังด้านข้าง ในส่วนของงานรางน้ำทางทีมงานของเราก็ได้ขึ้นเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะเหลือในส่วนของงานตะข่ายเหมือนอาคารหลังที่ 1 ที่ได้ทำการก่อสร้างไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เหลือในส่วนของงานพื้นก็จะแล้วเสร็จ ทางทีมงานของเราเนี่ยค่ะจะเหลือการติดตั้งหลังคาไร้โครงสร้างเนี่ยในวันอาทิตย์อีก 1 วัน ลูกค้าหรือผู้ชมหรือเพื่อนๆท่านใดสนใจแวะเวียนเข้ามาชม ผลงานของบริษัทสยามเทคยูไนเต็ดของเราก็เรียนเชิญ หรือจะเข้ามาชม วิธีขั้นตอนการติดตั้งหลังคาไร้โครงสร้างว่าเป็นแบบไหน เราทำกันแบบไหน ก็เชิญได้ที่ถนนรามอินทราแห่งนี้นะคะ หรือว่าถ้าลูกค้าหรือเพื่อนๆท่านใดไม่สะดวกก็รับชมผลงานของเราได้ทางเว็บไซต์ www.siamtechunited.com หรือที่เพจ Facebook หลังคาไร้โครงสร้าง by สยามเทคยูไนเต็ด หรือโทรเข้าไปหาแอดมินเพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 0959172515 นะคะ เล็กและทีมงานของเราทุกคนด้านหลังนี้ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในปีถัดไป 2566 ว่าเล็กและทีมงานของเราจะไปสร้างผลงานดีๆ และมีคุณภาพกันที่ไหนอีกบ้าง วันนี้สวัสดีค่ะ